ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์สำรวจความคิดเห็นประชาชนที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคกลางเรื่องกระแสการเมืองภาคกลาง เมื่อถามถึงบุคคลที่คนภาคกลางจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ 5 อันดับแรกพบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 35.65 ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับ 2 ร้อยละ 19.60 นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชน อันดับ 3 ร้อยละ 12.75 นายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทย อันดับ 4 ร้อยละ 9.15 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ อันดับ 5 ร้อยละ 4.55 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย ส่วนพรรคการเมืองที่คนภาคกลางจะสนับสนุนในวันนี้พบว่าอันดับ 1 ร้อยละ 28.95 ยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้อันดับ 2 ร้อยละ 28.85 พรรคประชาชน อันดับ 3 ร้อยละ 9.70 พรรคภูมิใจไทย อันดับ 4 ร้อยละ 9.60 พรรคประชาธิปัตย์ อันดับ 5 ร้อยละ 8.45 พรรคเพื่อไทย